การถอดวิทยุเดิมรถ Toyota Camry ปี 2012 ถึง 2014 เริ่มต้นจุดไหนบ้าง เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ถอดชิ้น คิ้วล่างก่อนนะครับตอนนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้ก็จะมีกิ๊บอยู่ 3 ตัว นี่นะครับจะมีกิ๊บอยู่ 3 ตัว จากนั้นก็ถอดชิ้นบนนะครับ ตัวนี้ก็จะดึงออกมาได้เลย จับคัดด้านหลังนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาหาตัวแบบนี้นะครับ จะมีกิ๊บในแนวเฉียง ส่วนนาฬิกาและช่องลมแอร์นะครับ แล้วก็สามารถจับ 2 ข้างนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กไฟนาฬิกาอยู่ ส่วนตัววิทยุนะครับ จะมีน็อตยึดเบอร์ 10 ด้านบน 2 ตัว ด้านล่าง 2 ตัวนะครับ ก็จะสามารถถอดมาได้เลย ใช้ตัว T เบอร์ 10 หรือบล็อกนะครับ ถอดได้ 1 ตัวนะครับ 1 ตัว ด้านข้างนะครับ แล้วก็ต้องใช้ เทคนิคนิดนึงนะ ใช้ประเทปหรือแม่เหล็กก็ได้นะครับ ใช้ประเทปดีกว่า ตัวน็อตก็จะยึดติดกับหัวประเทศมาแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะถอดมาได้เลยนะครับ ก็เตรียมผ้า คลุมแผงด้านล่างไว้ นะครับ สามารถดึงมาได้แบบนี้ นะครับ พอดึงออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ผ้า คลุมด้านล่าง กับหัวเกียร์ไว้ก่อน นะครับ ป้องกันไว้ก่อน จากนั้นเราก็ค่อยๆถอดปลั๊กออกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กต่างๆนะ ปลั๊ก USB ตัวนี้ปลั๊กไฟหลักนะครับ ปลั๊กลำโพงหลัง ปลั๊ก control พวงมาลัย ปลั๊ก FM นะครบนะครับ แล้วก็มีปลั๊กแผงปรับแอร์ นี่ ก็คือหน้าตาวิทยุเดิมที่ถอดมานะครับ อันนี้ก็งานด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ หลังจากที่เรา วายสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ การเก็บงานเป็นยังไงบ้าง เก็บงานเรียบร้อยนะพร้อมที่จะเสียบเข้ากับจอ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเรียบร้อยเซตค่าเรียบร้อยนะครับ การใช้งานจอเป็นยังไงบ้างนะครับ
เราติดตั้งชุดจอ Android ตรงรุ่นรถ Camry ซึ่งประกอบไปด้วยจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 10 นิ้วพร้อมหน้ากากและชุดอุปกรณ์ปลั๊กตรงรุ่นรถแทนที่ range หน้ากากวิทยุเดิมโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถนะคะ จอ Android หน้าจอแสดงผล 10 นิ้วเนี่ยเขาก็มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นสามารถเลือกได้ตามความชอบเลย จะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android เขาก็สามารถเชื่อมต่อกับจอ Android ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ จอ Android เนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ USB หรือ Flash Drive เพื่อดูหนังฟังเพลง ฟังวิทยุ FM หรือการบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ จอเขาก็สามารถทำได้ค่ะ และจอ Android แบบนี้เขาก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ พอเชื่อมต่อเน็ตแล้วเราก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ต้องการมาเล่นที่จอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์แอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลง หรือแอปแผนที่นำทางอย่าง Google Map เนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ หรือถ้าอยากได้แอปอื่นๆเนี่ยก็ดาวน์โหลดเพิ่มได้เองจาก Play Store ค่ะ แล้วเวลาใช้งานเราก็สามารถเปิดใช้งาน 2 แอปพร้อมกันแบบนี้ได้ด้วยค่ะสำหรับท่านที่ชอบในเสียงเพลงเนี่ยจอ Android ทุกรุ่นเขามี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือเครื่องเสียงรถยนต์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Sub Box Preamp Power Amp กล้องมองถอยหลังแบบนี้ กล้องบันทึกเหตุการณ์หรือกล้องรอบคันเนี่ยก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ ถ้าสนใจจอ Android ตรงรุ่นรถ Toyota Camry แบบนี้สามารถพูดคุยกันได้ที่ร้าน Paisarn Technic หนองแคสระบุรีนะคะ มีจอให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นหลายสเปคเลยค่ะ จอตรงรุ่นรถ Toyota Camry พร้อมกล้องมองถอยหลังเริ่มต้น 5 ใบเทานะคะ